สวัสดีครับผม NuayNeuah นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะกลับมาเล่นเกม Into the Dead สอง นะผมนะ โอเค ไปต่อคราวที่แล้วที่ผมเล่นไปถึงด่านที่สอง แล้วผมก็เล่นเลยไปแล้วด้วยแหละนะ <laughs> โอเค ปืนเดิม เซตเดิม ลุยกันเลย ก็ผมเล่นไปถึงด่านสองใช่ไหม เราจะมาต่อด่านที่สามกัน ก็เป็นต่อจากคราวที่แล้วที่เราน่าจะวิ่งมาเจอหมาตัวหนึ่งนะผมนะ ซึ่งก็คือ buddy ของเรานั่นเอง โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลง เริ่มเลย อืม เปิดเกมมาเจอสภาพที่ โอ้ ตรงนั้นเหมือนมีการยิงปืนกันเกิดขึ้น เฮ้ย อย่าเพิ่งสนท้องฟ้า สนข้างหน้าก่อน ตอนนี้ ฝูงซอมบี้กลุ่มหนึ่งกำลังไล่พวกเรา ยิง อย่าขวางทาง เอ้ย เฟรมมันตกนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ตกนิดหน่อยแหละ ตกเยอะเลย แต่ก็ทนทนเอา มันไม่ถึงขั้นทำให้เกมเล่นไม่ได้ แต่แค่ต้องแบบว่ากะจังหวะดีๆนิดนึง ตอนที่ซอมบี้มันดักหน้าแบบนี้เราก็ต้องยิง ยิงดักไว้เลย เหลือนัดเดียวยิงทิ้งไป ไม่คุ้ม โอ้โห เปลี่ยนแม็กช้ามากเฮ้ย เสียงอะไรวะ อือหือ เสียงเครื่องบิน อือหือ มันก็น่าจะเป็นเนื้อเรื่องคู่ขนาน คืออะไรวะน่ะ ตัวละครบน เนื้อเรื่องคู่ขนานของเอ่อโหมดเนื้อเรื่องพิเศษ โหมดหนึ่งซึ่งผมก็ลืมไปแล้วว่ามันเป็นเนื้อเรื่องชื่ออะไร แต่ที่รู้คือมันก็เป็นเนื้อเรื่องที่ผมเล่นแล้วปลดปืนนี้มานี่แหละ น่าจะใช่ น่าจะใช่ ซอมบี้ ซอมบี้ จริงๆมีภารกิจให้ผมฆ่าซอมบี้แต่ผมไม่ได้ฆ่าเลย แต่กระสุนมันเหลือ เฮ้ย อื้อหือ เกือบโดน ยิงไม่โดน ลูกซองยิงไม่โดนได้ไงวะเนี่ย ระยะเมื่อกี้ อื้อหือ เกือบโดนคว้าแล้ว ไม่งั้นได้ไปเฝ้ารากมะม่วงแน่ๆ ก็วิ่งมาถึงพอดี นี่อะไรไหม เฮเลน
How are you holding up?
สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ตรงนั้นน่ะ
We're getting there.
อ๋อ ใกล้เสร็จแล้วแหละ
It's no fortress, but it'll have
มันไม่ใช่ป้อมปราการที่แข็งแกร่งเท่าไหร่หรอกนะ แต่ก็ใช้การได้
Maggie's freaking out, though.
แม็กกี้นะสิที่
Give her Molly.
สติไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Or Teddy.
เอามีเท็ดดี้ให้เธอ
Just hold her for a while.
แล้วกอดเธอไว้สักพักหนึ่ง โอเค
I'll try.
ฉันจะลองดู
Thanks, I'm just...
ขอบใจนะ ฉันก็แค่
I'm no good at this stuff.
ฉันไม่ถนัดเรื่องพวกนี้เลยนะ เฮ้ย
You're doing great.
เธอทำได้เยี่ยมเลยนะ แค่
Hold on.
อดทนเข้าไว้ อืม ต้องกลับบ้านไปหาลูก โอเค ไปด่านที่สี่ รู้สึกเหมือนว่าด่านเมื่อกี้นี้ผมจะไม่ได้ใส่สิ่งที่เรียกว่าหมาเข้าไปด้วยใช่ไหม <laughs> ลืม โอเค นี่เราเลือกหมาไปได้นะผมนะ แต่ว่าถ้าเราเลือกหมาเนี่ยเราต้องใช้อาหารหมาไปด้วย ซึ่งผมมีแค่อันเดียวก็จะใช้ให้ดูนะผม ซึ่งสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยก็จะช่วยในการแบบว่าสกัดซอมบี้ แต่ไม่ได้สกัดทุกตัว เพราะฉะนั้นก็อย่าไปพึ่งพาอะไรมันมากนะผมนะ ไม่สิต้องพูดว่าอย่าหวังอะไรกับมันมาก เอาไป รีโหลดให้พร้อม วิ่งไปเลย นี่หมาของเราก็จะมาวิ่งแบบนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเคยเล่นแหละ ก็ไม่ต้องบอกก็ได้มั้ง ภาคแรกก็มี แต่ภาคแรกมันไม่ต้องใช้อะไรมากไง แค่ใส่มาเฉยๆ ไม่ต้องใช้ของ โอ้ฮอบินโอ้ยนั่นฮอ อ้าวเรียบร้อยซอมบี้เกาะไว้ด้วย เฮ้ยหยุด อ๋ออะไรวะเนี่ยเรียบร้อยฮอล่วง เฮ้ยอืมเรียบร้อย เอาฮอบินหนีไปแล้ว ก็คือไม่ได้มารับเราเองแล้วก็ทำไอ้ซอมบี้สองตัวนี้หล่นลงมาด้วย เกือบแล้วไหมล่ะยิงไม่ตายนะไอ้ตัวนั้น ขวางทางจริง เอ้ยอย่าขวางทางเว้ย หลบไปแม็กหมดแล้วจ้า ปืนพกคือที่พึ่งแล้วตอนนี้ เฮ้ยเป็นแม็กก่อน เดี๋ยวเข้าเว้ย เย้ยซอมบี้เป็นฝูงหลบก่อน ไอหมาตัวนี้ไม่ไม่งับซอมบี้สักตัวเลยเหรอวะ อะไรประโยชน์จริงๆเอามาทำไมวะเนี่ย เล็งหัวแตก ยิงบ้างอะไรบ้าง วิ่งจุกอย่างเดียว ก็ไม่เอ้ยผมนึกว่าถังระเบิดไอเวนสังกะสีเรียบร้อยโดนแดกไปหนึ่ง สองหัว เอ้ยอย่า เฮ้ยไม่เห็น ลุกขึ้นมาเกือบโดนอ้าวเรียบร้อยฮอนั้นตกแล้ว ลำเดียวกันเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือไอ้พวกนี้ มันเยอะเกินไปแล้วสองตัวหนึ่งหัวเรียบร้อยโดนแดกไปหนึ่งนี่อีกหัวหนึ่งเปลี่ยนแม็กปืนหมดแล้ว ยิงบ้างอะไรบ้างจะได้ไม่เหงาเออ ล้มไปสาม กระสุนก็เยอะดีนะเออข้างหลังก็ไม่ต้องเก็บก็ได้มั้ง ขอแค่อย่าให้ปืนหนึ่งว่างก็พอ
Kidding.
เธอไม่ได้ล้อเล่น
Many this time.
คราวนี้พวกมันมีเยอะเหลือเกิน
Must have come from the city.
พวกมันต้องมาจากเมืองแน่ๆเลยโอ้ซอมบี้นะผมนะ แม็กกี้เป็นยังไงบ้างล่ะ
Oh, you know,
โอ้อยากรู้เหรอก็เธอกลัวน่ะ จะโทษเธอก็ไม่ได้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวฉันฉันฉันต้องไปแล้วพ่อเลือดออกฮะอะไรนะ เกิดอะไรขึ้นเขาโดนกัดเหรอเฮเลนเฮเลน พ่อโดนกัดเหรอ ไอ้เวนเอ้ย เรียบร้อยสถานการณ์ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเคไปต่อด่านที่ห้า ไปเลย ส่วนหมาผมไม่เอาแล้วนะ เก็บไปเลยครับ ไม่ต้องเลย ทำอะไรไม่ค่อยได้ มันก็ช่วยได้แหละบางครั้งแต่ว่า ผมวิ่งเองดีกว่า ไม่ต้องใช้หรอก โอเคมาเหมือนเดิมใส่แม็กให้พร้อมวิ่งด่านนี้ฝนตกด้วย อืมผมจำอ้อผมลืมบอกไปก็คือไอตอนแต่เก่าอุ้ยเกมค้างเดี๋ยวเดี๋ยวเกมค้างเกมค้างโอเคกลับมาแล้วเฮ้ยอย่าค้างอย่าค้างอย่าเพิ่งค้างโอ้ยเดี๋ยวมีคนตายเลยก็คือในแต่เก่าที่ผมเล่นเกมนี้คือรายละเอียดอะไรมันยังไม่มีนะผมนะไอด่านเก่าๆอ่ะอย่างเช่นในฮอตกเมื่อกี้ ตอนสมัยนั้นสมัยนั้นเลยตอนนั้นนะที่ผมเล่นมันยังไม่มีนะผมนะ ซอมบี้ยิง เดี๋ยวแม็กหมดเปลี่ยนแม็กก่อนเฮ้ยอย่าคว้า เฮ้ยยิงก่อน ใส่แม็กโอ้โหมันผมไม่สลับแม็กใส่เอ้ยเอ้ย รอซอมบี้ไอเวน ไม่ tactical เลยว่าเสียบลูกกระสุนไปแล้วมันจะถอดออกมาอีกทำไมเนี่ย จะถอดออกมาอีกทำไม ยิง ฆ่าบ้างอะไรบ้าง ชิปหายแม็กหมด ยิง ดีนะมีนั้น sub weapon สำรองไว้ โอ้ยเกมกระตุก มันกระตุกเพราะฝนนะครับ อืม เอ้ย ยิงวายหลบก่อน ซอมบี้เป็นฝูโอ้ยถังแก๊สเต็ม แต่ยิงไม่ได้ มันยืนบังไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว อื้อหือเกมอย่ามาค้างต่อหน้าซอมบี้สิ มันน่ากลัว แม็ก เปลี่ยนแม็ก เดี๋ยวเข้า โอเค แม็กสำรองเต็ม สลับมาใช้นี้ก่อน ยิง ยิง นัดสุดท้าย ให้มันเลยแล้วกัน เปลี่ยนแม็ก ยิง โอ้ขวาดีกว่า ขวาดีกว่า ยิง ล้ม พอไปได้ พอไปได้ กระสุนเริ่มน้อย นั่นอะไรอะ ปืนกลใช่ไหม อ้าว จัดมาครับ คือเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เกมบั๊กก็มา อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เกือบร่วง เกือบแย่ เอ้ย หรือผมเก็บไม่ได้วะเมื่อกี้ ผมว่าผมก็วิ่งไปเก็บแล้วนะ ไอเวรตะไล เกือบได้ โดนฝูงนั้นแดกแล้วไหมล่ะ ชิบหายแล้ว เอ้ย ยิงไปก่อน ยิงไปก่อน อื้อหือ เกือบไม่รอด เปลี่ยนแม็กเร็ว ไอ้บ้า เกือบแล้วไหมล่ะ มันมีด้วยเหรอวะฉากเมื่อกี้นี้ เกือบได้ไปเฝ้ารักของม่วงของจริงแล้วเมื่อกี้ เออ เก็บก่อน กระสุนเหลือสามนัด ให้พวกมึงเลยแล้วกัน สองร้อยเมตรข้างหน้า หนึ่งตัว หนึ่งหัว ก็หนึ่งตัวหนึ่งหัวนะ ก็ไม่ได้พูดผิด ยิงไปเลย โอเค จบแล้ว เมื่อกี้ว่าจะหยิบปืนกลมากราดยิงมันๆซะหน่อย อดเลย เจอเซอร์ไพรส์ เจมส์
James, are you there?
เจมส์อยู่หรือเปล่า
They're getting through.
พ วกมันกำลังเข้ามา
I'm not sure we can hold out.
ฉันไม่มั่นใจว่าเราจะต้านมันได้นานแค่ไหน ฉันหวังว่า เรียบร้อย พ่อ พ่อ เฮเลน เกิดอะไรขึ้น เฮเลน เอาเรื่องเสียงปืน ได้โปรด บอกฉันที เกิดอะไรขึ้น เสียงในวิทยุ อันนั้นวุ่นวายมาก ไอ้เชี่ยเอ้ย มีคำหยาบเล็กน้อย ก็ไม่เล็กน้อยอ่ะ ก็อย่างว่าครับ ผมก็ต้องแปลในบริบทที่มันจริงๆ ถึงแม้ในซับมันจะบอกว่าบ้าเอ้ย แต่ถ้าเป็นในสถานการณ์จริงๆ เราคงไม่พูดว่าบ้าเอ้ยกันหรอกเนาะ โอเคเลยด่านสุดท้ายแล้วก็นะ เอาให้มันจบๆไปเลยกันไป จะได้ว่านั้น มันจะดูไม่เคือง มันจะได้เหลือว่าด่านสุดท้ายแล้วไง บอกโอ้ยพี่มันไม่เล่นให้จบเลยถ้าผมติดตัดคลิป ตอนแรกว่าจะเล่นแค่สาม แต่ก็ไม่เป็นไร ไหนๆก็ด่านสุดท้ายแล้ว แถมให้ เพราะฉะนั้นแล้วก็ช่วยกดไลค์กันด้วยนะ ใส่กระสุนให้พร้อม โอ้โห ฝนตก เกมได้แหลกแน่ๆ เกมได้แหลกแน่ๆ ยิงไปก่อนเลยครับ เอาไป สองหัว กระสุนจะหมดแล้ว ลุกขึ้นมาทำไมล่ะ นอนอยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้ว วิ่งเข้าไป ไม่ชอบปืนพกเท่าไหร่ นี่อะไรเนี่ย ไปเก็บได้ไหม เฮ้ย เดี๋ยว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  โอ้โห เกมผม ไม่ใช่เกมอะโทรศัพท์ก็นี่แหละ ยิงเข้าไป เฮ้ย อีกตัวหนึ่ง เกือบแล้ว เหลือนัดสุดท้ายแล้วจ้า เก็บไว้ดีกว่า จริงๆมีระเบิดนะ แต่อย่าเพิ่งใช้ ไม่คุ้ม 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 เย้ย เฮ้ย ตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้นวิ่งไปถึงไหมวะ ต้องถึงแล้วจังหวะนี้ กระสุนปืน ขอหน่อยครับ ปืนพกสวยมาก เปลี่ยนแม็กยังไว เฮ้ย ลบ อือหือ จุกจุก อุ้ย เกือบโดน ถึงเกมจะแหลกแต่ก็เสียวได้ เหลือห้านัด ไหวไหมเนี่ย ผมจะใช้ระเบิดตอนที่แบบว่ามันมีเป็นฝูงนะผมนะ ยิงไป ฆ่าบ้างอะไรบ้าง เกือบไปแล้วนะ เฮ้ย ขวางทาง หลบ ตัวไหนเลี่ยงได้ก็เลี่ยง แต่ตัวนี้เลี่ยงไม่ได้แล้วแหละ เฮ้ย มีตัวหลบ โอเค เปลี่ยนแม็ก เร็วเข้า เร็ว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 โอเค สวย สิบสี่นัด เต็มรังเพลิง บอกเลยว่ายิงได้ยาวๆ แต่บางครั้งเกมนี้ก็มีบั๊กนะผมนะ คือยิง แต่ยิงไม่ออก ผมมีซอมบี้อยู่ในบ้านนะเมื่อกี้ ได้ยินเสียงเคาะประตู อย่าขวาง เย้ย ผมไม่ชอบทุ่งข้าวโพดเลยบอกตรงๆ เก้านัด โอเค ตอนนี้จะยิงสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้แล้วนะ ต้องสังเกตดีๆ มีตัวอะไร ยกปืนเอ้ย ไม่เห็นหลังข้าวโพดเกือบโดนแล้ว ยิง มีตัวหลอย เอาอีกแล้ว โอ้ ไม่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 เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า หลบก่อน หลบก่อน เอ้ย แต่ข้างหน้ามี เฮ้ย สวยแล้วตอนนี้ กระสุนไม่มีเว้ย โอเค ปืนพก แต่อย่าเพิ่งโหลด ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม เอ้ย ข้างหน้า ข้างหน้า โอเค ตรงนี้แหละ เปลี่ยนแม็กเลย โดดข้าม รั้วที่หนึ่ง รั้วที่สอง โดดมายิง อันนี้ก็ยิงให้หมดเลยแล้วกัน อย่าขวางทาง เฮ้ย กระสุน โอเค ถึงแล้ว เฮ้ย เรียกได้ว่ารอดตายหวุดหวิดมาหลายรอบมาก จัดว่าดวงดีเรื่องฝน เฮเลน เกิดอะไรขึ้น ได้โปรดแค่ อ้าว เงียบไปแล้ว
I shot Dad.
ฉันยิงพ่อ
Just
เขา
changed.
เขากลายร่าง
He went crazy.
เขาคลุ้มคลั่ง
He attacked Maggie,
เขาจู่โจมแม็ก กี้ ฉันก็เลย
and I, uh, I had to.
ฉันต้อง ฉันต้องยิง เขา
I shot him. Oh my God, I shot him.
โอ้พระเจ้า ฉันยิงเขา ฉันยิงพ่อ
Dad.
ร้องไห้เสียใจ ยิงพ่อ ซึ่งเจมส์ก็เสียใจเหมือนกัน เฮเลน ฉัน โอ้ ผมเปลี่ยนจากฉันเป็นผมดีกว่า ผม โอ้ พระเจ้าช่วย อือหือ นั่นอะไรวะน่ะ รถไฟ รถไฟที่ตกรางหรือเปล่า แต่มันจะชนมากกว่า รถไฟตกรางชนอะไรสักอย่าง อืม ในเรื่องจัดว่าทำดีกว่าเดิมอยู่ จากหลายปีที่ผ่านมา อือหือ จบ chapter แรก โอเคนะครับผมก็สำหรับเกม Dead Ahead เอ้ย Dead Ahead อะไรล่ะ ไม่ได้เล่นแล้วเกมนั้นน่ะ เออ โอเคนะผมก็สำหรับเกม Into the Dead ทู ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะผมนะ ซึ่งก็เราจะมาต่อกันในบทที่สอง หรือ chapter สอง ก็นั่นแหละใน part หน้านะผมนะ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะ กดไลค์กด subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไปแล้ว สวัสดีครับ